ครับ วันนี้ กระผมพามาชม เหรียญหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ จังหวัดระยอง นี่เป็นเหรียญนั่งพาน ของหลวง พ่อทิม วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ เหรียญนั่งพานปี18เหรียญนี้นี่ ถือว่าจัดอยู่ในสภาพ ที่สวย สมบูรณ์ครับเหรียญนี้ ยังสวย แต่ก็ โดนใช้ ไปบ้างแล้ว นะครับเหรียญนี้ มาชมด้านหลังครับ นะด้านหลัง เป็นเนื้อทองแดงครับ นี่ดู เนื้อทองแดง เนี่ย